เกล้าผมง่ายๆไปชมวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนในการทำผม เราจะแบ่งผมด้านหน้าเป็นปอยเล็กๆลงมาแบบนี้เก็บไว้ก่อน จากนั้นแบ่งครึ่งศีรษะด้านบน ส่วนด้านหลังเราจะมัด เป็นหางม้าสูงแบบนี้โดยการใช้กิ๊บสอดเข้าไปในยาง แล้วก็พันรอบแบบนี้จะแน่นกว่าการที่เราใช้ยางมัดผมมัดธรรมดานะคะ พอมัดเสร็จแล้วข้างบนเราจะหวีให้เรียบ แล้วก็เอาลงมารวมกัน กับหางม้าด้านล่าง แล้วก็ใช้ กิ๊บที่สอดยางแล้วเรียบร้อยนะคะก็ทำเหมือนเดิม มัดเป็นหางม้าเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่มัดผมเสร็จแล้วส่วนผมด้านล่างหวีผมให้เรียบ จากนั้น เราจะ หมุนผมค่ะ พอหวีเรียบแล้วนะคะโดยใช้หวีซี่ถี่ พอหวีเรียบแล้วเราจะหมุนผมแบบนี้ จากนั้นเราจะม้วนเข้าไปเก็บ ม้วนแบบนี้นะคะบิดเกลียวแบบนี้ แล้วก็ ใช้กิ๊บปากเป็ดตัวใหญ่ ที่ไม่มีฟันนะคะ เราจะติดด้านล่างไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เขาเลื่อนหลุด ถ้าเป็นผมคนจริงๆจะต้องมีเทคนิคในการเก็บผมอาจจะต้องใช้สเปรย์ เจลหรือแป้งนะคะ เพื่อให้ผมฝืดไม่ลื่น จากนั้นติดกิ๊บดำให้แน่นค่ะ พอติดกิ๊บด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างบนตรงปลายผม หวีให้เรียบนะคะ แล้วเราก็จะพันกับข้างบนตรงที่เรามัด พันมาเก็บ ไว้ข้างๆแบบนี้นะคะจากนั้นใช้กิ๊บดำติดอีกทีหนึ่ง พอเก็บรายละเอียดเรียบร้อยก็ตกแต่งด้วยเครื่องประดับให้สวยงามตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ผมทรงนี้สามารถใส่กับชุดไทยนะคะชุดที่เรียบร้อยเป็นงานเป็นการ ทำทรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ